โอเคครับ วันนี้ก็พามาดูเป็นบ่อบาดาลนะครับ บาดาลเจาะมือนะ ก็บ่อนี้เป็นบ่อที่ใช้ประจำนะครับ ถ้าเจาะตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย ทำมาได้ประมาณ 5 ปีแล้วนะครับ เพราะว่าทำตั้งแต่ตอนที่มาขุดสระใหม่ๆนะครับ แล้วก็จะปลูกอ้อยเนาะ ตอนนั้นก็เลยมาเจาะนะครับ นี่ เป็นบ่อที่หย่อนท่อขนาด 2 นิ้วนะครับ เป็น PVC 2 นิ้วนะ ก็หย่อนทั้งหมด ความจริงเนี่ยมันจะสูงขึ้นมาประมาณนี้นะ แต่ว่าผมตัดท่อออกนะ ก็ถ้าลงไปในดินเนี่ยก็จะประมาณเกือบๆ 8 เมตรนะครับ แต่ว่าคือเจาะลงไปอีกนะ ที่เจาะลงไปในดินจริงๆเนี่ยคือ 10 เมตร แต่ว่าหย่อนแค่ 8 นะครับ ข้างล่างเนี่ยมันผมสันนิษฐานว่ามันเป็นโพรงนะ เป็นโพรงแล้วก็ เพราะว่าดูดน้ำเนี่ยมัน ผมใช้น้ำทั้งวันเลยนะ เพราะว่าผมนู่นปล่อยน้ำลงสระเดี๋ยว อันนี้ก็เอาหย่อนท่อดูดนิ้วครึ่งนะครับ ต่อกับนี่หอยโข่ง 2 นิ้ว เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ น้ำกำลังขึ้นมาแล้ว นี่มาแล้ว ใสแจ๋วนะครับ แต่มันจะมีทรายปนออกมาบ้างนะ เนื่องจากบ่อมันตื้นนะ เพราะว่าเราสูบระดับแบบแค่เราเจาะไม่ได้ลึกอะครับ มันก็จะมีทรายออกมาด้วยอยู่แล้วนะ อันนี้คือบ่อนี้เนี่ยสูบทั้งวันนะครับ ทั้งวันของจริงเลยนะ ก็คือปกติผมจะใช้กับโซลาร์เซลล์นะ ก็คือสูบทั้งวันอ่ะ อันนี้คือน่าจะโดนตาน้ำของจริงนะครับ เพราะว่ามันดูดได้ทั้งวันเลย มันไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ น้ำไม่ขาดด้วย หน้าแล้งก็ใช้ได้นะครับบ่อนี้